การที่มีโครงการคนละครึ่ง พลัส เนี่ย
ฮะ
มันน่าจะเพิ่ม GDP ให้ประเทศเราประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่เยอะมากเนาะ แต่ก็เป็นอะไรที่แบบทำได้อย่างเร่งด่วนในตอนนี้
มีดีกว่าไม่มี
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่ามาตรการนี้ไม่ได้ไปกู้เงินเพิ่มนะจ๊ะสิ่งที่อนุมัติไปแล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้ว
อืม
แล้วก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่ได้ไปกู้เพิ่มแต่อย่างใดมี
อืม
plus เพราะว่าของเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มารอบนี้เป็น สองร้อย บาท
แต่ว่าลงแค่ ยี่สิบ ล้านคนนะ
อืมอืม
เออจากคนไทยทั้งหมดที่เรามีอะ
แล้วก็มีวิธีในการจูงใจแบบนี้ก็คือคนที่อยู่ในระบบภาษีก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปเนี่ย สองพันสี่ร้อย บาท แต่ไม่อยู่ในระบบภาษีเนี่ย สองพัน บาท มันมีส่วนต่าง สี่ร้อย แล้วนะ
อาเริ่มมีแล้ว
แล้วก็มัน คือเรื่องโครงการคนละครึ่งเนี่ยหลายๆคนก็จะชมว่าเป็นวิธีคิดที่ฉลาด ถามว่าเอ้าฉลาดยังไงล่ะ แทนที่จะโอนเงินให้โดยตรง ให้ใช้เป็นวิธีลักษณะเหมือน co-payment หรือจ่ายร่วม
อืม
เพราะว่าถ้าโอนให้ตรงๆเฉยๆ สองพัน บาท หรือว่า สองร้อย บาทต่อวัน อาจจะเก็บไว้ไม่ใช้ก็ได้
อืม เนาะ เพราะว่าเขาอยากให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยเนาะ กระตุ้นเศรษฐกิจแบบ ส่วนของร้านค้าเนี่ยก็จะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่ แล้วก็อยากจะให้คนเข้ามาในระบบมากขึ้น